สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะจะปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยก็คงจะไม่ได้นะคะสำหรับปัญหาของคนโรฮิงญาที่หนีภัยการสู้รบจากรัฐยะไข่ของพม่าเดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเพิ่งจะมีรายงานเพิ่มเติมว่าตำรวจน้ำและตำรวจตระเวนชายแดนพบคนโรฮิงญาลอยเรืออยู่กลางทะเลที่จังหวัดพังงาเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนค่ะสำหรับคนโรฮิงญากว่าที่จะออกมาจากรัฐยะไข่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะต้องจ่ายค่านายหน้ากันถึง เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทและต้องเสี่ยงชีวิตอย่างมากกับการลอยเรืออยู่กลางทะเลนานนับเดือนไม่มีอาหารไม่มีน้ำนะคะและบางครั้งก็หนีไม่พ้นขบวนการค้ามนุษย์ด้วยติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
เหตุรุนแรงที่รัฐยะไข่ในพม่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทำให้มูฮัมหมัดชาวโรฮิงญาวัย ยี่สิบ ปีคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวหนีเอาชีวิตรอดไปที่บังคลาเทศ แต่ในที่สุดก็หนีไม่พ้นขบวนการค้ามนุษย์
বর্মার মধ্যে মগে খাড়ের ধরে সরকার লই এরে তুই ফারা শনি খাড়ের ফুরাতি ফেলার তিন সই না এরে জানবা থাকতে বাংলাদেশ আগে তো বাংলাদেশের মাঝে পুলিশে পুলিশে ধরে তারপর আছে কার্ড টোয়ার আইডি কার্ড টোয়ার আমাদের আইডি কার্ড নাই, আইডি কার্ড নদের তাই ইয়ারি ওদের জ্বালাইবা। তারপর কুড়ি তিরিশ জন গুড়ে করে বাড়া করলে এরে যেটা আগে এটা এ নেবে লত্ত ইয়ে নেবে লত্তে তারপর তারা ঘোরা ঘুরে দেয় এরে আর রেহট বাজার করে রেহট বাজার করে এরে তারপর গিয়ারে ফোন করছি রেহট বাজার গলা এরে গাড়ি লইয়ে রেহট বাজার আমি মোলা আদুরি ফোন করছি এটা ফোন করি এরে মোলা আদুরি মানুষ তাসান গুলুম মাগাই গুলুম মাগাই তারপর গনি গনি এরে কি হলে গরম মাঝে গলার ফোন করার ধরে এখানে আসেন ফোরা করে মারে তো যখন মারে তা তো মানুষ মারলে হন আছে হন না ফোনে দিব না।
มูฮัมหมัดยังโชคดีที่มีญาติอยู่ในประเทศไทยหลายคน แต่ละคนต้องช่วยกันวิ่งเต้นหาเงิน ห้าหมื่น บาทเพื่อไปไถ่ตัวเขา นี่เป็นวงจรที่เกิดขึ้นกับชาวโรฮิงญาหลายคนที่ลอยลำเข้ามาในน่านน้ำไทยเพื่อหวังเป็นทางผ่านไปยังประเทศที่สาม ทุกวันนี้มูฮัมหมัดได้เข้าไปทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพโดยญาติชาวโรฮิงญาที่มาอยู่ในไทยเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเซ็นรับรองให้ ผู้ประสานงานกลุ่มโรฮิงญาในประเทศไทยคนนี้เล่าว่าเส้นทางของชาวโรฮิงญาที่หนีภัยการสู้รบมีสองลักษณะ หนึ่งคือตัดสินใจหาเรือเล็กๆที่บางครั้งไม่มีแม้เครื่องยนต์ลอยลำออกจากพม่าไปเรื่อยๆปลายทางขึ้นอยู่กับเรือจะลอยไปขึ้นฝั่งที่ประเทศใดเช่นอินเดียอินโดนีเซียหรือไทยใช้เวลาเดินทางตั้งแต่ สิบสอง วันถึง หนึ่ง เดือน สองคือชาวโรฮิงญาที่จ่ายเงินให้กับนายหน้าที่อ้างว่าจะพาไปอยู่ในประเทศที่สามกลุ่มนี้จะเดินทางออกจากบังคลาเทศหรือพม่าแล้วมาขึ้นเรือใหญ่ของนายหน้าที่เกาะที่พวกเขาเรียกว่าสินศิลาก่อนจะมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศไทย แต่ทั้งสองลักษณะนี้ไม่ว่าจะผ่านนายหน้ามาหรือไม่ผู้ประสานงานกลุ่มโรฮิงญาระบุว่ามักมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในขบวนการค้ามนุษย์ด้วยเห็นได้จากการเข้าจับกุม
เขา น่าจะ ถูกจับแล้วเนี่ยส่งไปที่ตมและ ดำเนินคดี หลบหนีเข้าเมือง
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นเป้านั้น
อืม
พวกที่มาอยากลำบากขนาดนี้เขาเอาไปขังที่อื่น
อืม
ไม่ได้เอามาฟัง
อืมเพราะอะไร
เพราะ เขามีผลประโยชน์ขายได้คนหนึ่ง
อืม
เท่าไหร่ได้ข่าวมานะ รายละ ห้าพัน บาทเจ้าหน้าที่เอา
อืมแล้วเจ้าหน้าที่เอาเขาไปไหนอะเอาไปให้ใครอะ
เจ้าหน้าที่ก็รับเองครับ
อืม
เจ้าหน้าที่รับเอง
อืม
ห้าพัน บาทหัวละ ห้าพัน
อ่าแล้วไงแล้วเจ้าหน้าที่เอาไปไหน
แต่ แต่นายหน้านายหน้าก็เอาไปขาย หกหมื่น หกหมื่นบาทครับ
การสู้รบอย่างหนักหน่วงเป็นระยะตลอด หก เดือนที่ผ่านมาส่งผลให้มีชาวโรฮิงญาตัดสินใจทิ้งถิ่นฐานไปตายเอาดาบหน้ามากกว่าเดิมเห็นได้จากจำนวนชาวโรฮิงญาที่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของไทยนับพันคนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาผู้ประสานงานคนนี้จึงวิงวอนให้ชาติสมาชิก Asean ทุกประเทศให้ความสนใจต่อชาติพันธุ์ของพวกเขาและร่วมกันกดดันพม่าให้ปฏิบัติต่อพวกเขาตามหลักมนุษยธรรมและเป็นประชาธิปไตย วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน
สำหรับไทยแล้วในฐานะที่เป็นชาติสมาชิก Asean และประชาคมโลกกำลังจับตามองอยู่แนวทางปฏิบัติไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะกับการตัดสินใจว่าจะเดินหน้าปฏิบัติต่อคนโรฮิงญาอย่างไรค่ะเพราะว่าไทยเองถูกจับตามองว่าจะผลักดันกลับไปพม่าหรือว่าจะส่งต่อไปยังประเทศที่สามเรื่องนี้นักสิทธิมนุษยชนและนักกฎหมายระหว่างประเทศเห็นตรงกันนะคะว่าไทยก็คงจะรับภาระในเรื่องนี้เป็นประเทศเดียวไม่ได้นะคะจะต้องผลักดันให้นานาชาติเข้ามามีส่วนด้วยโดยมีข้อเสนอนะคะว่าน่าจะเริ่มจากผู้นำศาสนาที่สร้างความเข้าใจกับผู้คนในโลกมุสลิมและผู้นำในโลกมุสลิมเพื่อให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยค่ะติดตามจากรายงานของคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
แม้ว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าช่วยเหลือผู้อพยพชาวโรฮิงญาระลอกล่าสุดของรัฐบาลไทยถือว่าสอบผ่านในสายตานักสิทธิมนุษยชน แต่นั่นคือการแก้ปัญหาในระยะสั้นที่อาจไม่ยากเกินความสามารถเพราะโจทย์ใหญ่อยู่ที่การจัดการระยะยาวท่ามกลางการเฝ้ามองของประชาคมโลก
เอ่อแล้ววันนี้เขามาเนี่ยมันมันไม่เหมือนจากที่เราเคยไปเห็นน่ะก็คือ คราวนี้มีตั้งแต่ทารกนะคะอายุ สองสาม เดือน มีผู้หญิงนะคะแล้วก็มีเด็กมีเยาวชน ซึ่งผู้หญิงกับเด็กเนี่ยร่วมร่วมสองร้อยคนค่ะมันก็เลยคือเหมือนกับมาแล้วจะไม่กลับแล้ว อะไรเหล่านี้คือจะมาทั้งครอบครัวเลยอะไรเหล่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคงต้องมาดูนะคะว่าเอ่อคือเท่าที่ฟังดูเขาเขาพูดนะคะก็คือ กลับไม่ได้เพราะว่ากลับไปก็ตาย
ประเทศไทยไม่ได้เป็นรัฐภาคีในอนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัยที่องค์การสหประชาชาติร่างขึ้นพร้อมกับการตั้งสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ในทางปฏิบัติไม่ได้หมายความว่าไทยสามารถดำเนินการตามกฎหมายหลบหนีเข้าเมืองผลักดันชาวโรฮิงญากลับพม่าได้ทันทีเพราะอาจจะกระทบกับภาพลักษณ์ของประเทศหากชาวโรฮิงญาได้รับอันตรายเมื่อกลับบ้านเกิด ความยากอยู่ที่การรักษาความสมดุลของกฎหมายกับหลักมนุษยธรรมขณะเดียวกันต้องไม่เป็นภาระของไทยฝ่ายเดียว
คือเขาอาจจะหนีภัยจริงนะดังนั้นถ้าหากในแง่นั้นผมคิดว่าเราคงมีในแง่มนุษยธรรมที่จะดูแลครับแต่ในแง่กฎหมายนี่เมื่อเราไม่ได้ยอมยอมรับเกณฑ์นะที่กฎหมายวางไว้นะ อันนั้นก็คงจะว่าเราผิดแบบเต็มที่นะไม่น่าจะได้
คือเราก็มีกฎหมายของเราที่เราที่มีอำนาจของเราเหมือนกัน
ฮะ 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 การที่คนผู้นี้เข้าเมืองมาโดยไม่ชอบเนี่ยนะจะใช้คำพูดว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่มีหน้าที่ที่ต้องไปที่จะต้องไปดูแลครับแต่แน่นอนเราไปทุบตีเขาไม่ได้
คือถึงแม้เราไม่ได้ลงนามในอนุสัญญานี้นะคะแต่ว่าอนุสัญญาฉบับที่เราลงนามไปแล้วเช่นอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองเนี่ยก็จะมีบางมาตราที่เกี่ยวข้องกับผู้ไร้รัฐไร้สัญชาติอยู่นะคะในเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานคือสิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ก็คือสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่สิทธิที่จะมีสถานะบุคคลสิทธิที่จะเข้าถึงสวัสดิการในด้านการรักษาหรือสิทธิในด้านการศึกษาเป็นต้นอะไรเหล่านี้อันนี้คือสิทธิขั้นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราไม่ได้ลงนามในอนุสัญญาเนี่ย แต่เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลในเรื่องให้เขาเนี่ย มีสิทธิขั้นพื้นฐานตามสมควร
นั่นดีว่าตอนนี้ถามว่าใครเป็นคนบอกว่าเราเนี่ยไม่มี
ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศเสนอจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ปัญหาโรฮิงญาได้รับความร่วมมือจากนานาชาติ รัฐบาลไทยจำเป็นต้องร่วมมือกับผู้นำศาสนาประสานไปยังประเทศมุสลิมที่มีความพร้อมช่วยเหลือชาวโรฮิงญา อีกด้านหนึ่งอาจเสนอข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างที่จะทำให้พม่ายุติสงครามในรัฐยะไข่และรับชาวโรฮิงญากลับไป
ก็คือว่าหาคนที่มีความรู้สึกใกล้เคียงเราที่สุดนะซึ่งในกรณีนี้ก็มีอยู่สองท่านแน่ๆคือหนึ่งท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ยจะไปลองคุยกับท่านว่าท่านมีความเชื่อมต่อกับอิสลามเนี่ยสามารถที่จะขอให้อิสลามมาช่วยได้มากน้อยแล้วแต่แต่ถ้าหากว่ามาช่วยได้มันก็ดี กับที่สองก็คือว่าองซานซูจีซึ่งเป็นผู้ที่ต่อสู้เพื่อ อะไรนะ ความถูกต้องอะไรนั้นแต่นี่ถามว่าทำไงให้ถึงจะโอนเอียงเนี่ยผมเดาเอาว่าในใจนั้น ก็คือ เขาจะต้องได้ประโยชน์อะไรเหมือนกันเราอาจจะต้องไปคุยกับเขาว่า มันมีอะไรที่เราจะไปช่วยเขาได้ในการที่เขาจะช่วย
แม้ในหลักการแก้ปัญหาผู้อพยพชาวโรฮิงญาจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากผู้นำศาสนาองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศสิบชาติ Asean และสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ แต่ทุกครั้งที่มีการสู้รบตลอด สี่สิบ กว่าปีนับตั้งแต่รัฐบาลทหารพม่าประกาศยกเลิกรัฐปกครองตนเองอารากันหรือรัฐยะไข่ทำให้ชาวโรฮิงญาอพยพมาไทยประมาณ หนึ่งแสน คนและประเทศอื่นๆมากกว่า ห้าแสน คนก็ยังไม่มีองค์กรระหว่างประเทศใดผลักดันปัญหานี้อย่างจริงจัง อาจสะท้อนว่าทัศนคติต่อชาวโรฮิงญาของนานาชาติไม่แตกต่างจากพม่าหรือบังคลาเทศที่ไม่เคยยอมรับโรฮิงญาเป็นพลเมืองของตัวเองวราวิชิมณี ไทย พี บี เอส รายงาน
ความพยายามขององค์กรระดับระหว่างประเทศที่จะเข้าไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐยะไข่เกิดขึ้นบ้างแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาติกาชาดสากลองค์กรความร่วมมืออิสลามหรือ โอ ไอ ซี ที่พยายามส่งนักสังเกตการณ์เข้าไปติดตามเหตุการณ์ความรุนแรงค่ะทาง Asean เองดูเหมือนจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นมาบ้างนะคะเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียได้รับเชิญจากรัฐบาลพม่าให้เข้าไปดูสถานการณ์ที่รัฐยะไข่ด้วยค่ะ เป็นท่าทีที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปของรัฐบาลพม่านะคะที่ได้เชิญมาตี้นาตาเลกาวารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียเข้าไปดูสถานการณ์ความรุนแรงที่รัฐยะไข่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยมาตี้บอกว่าคำเชิญแสดงถึงท่าทีที่ต้องการจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับพม่า มาตี้ระบุว่าได้เข้าไปเยือนค่ายพักพิงสำหรับผู้ไร้ที่อยู่อาศัยในรัฐยะไข่ในเขตเมืองมองดอซิตวยบูติดองเป้าตอเจ้าตอซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกกระทบอย่างหนัก รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียระบุว่าเห็นความต้องการที่ต้องการเร่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะแต่ในระยะยาวมองว่าเป็นเรื่องการส่งเสริมการปรองดองแห่งชาติและความไว้เนื้อเชื่อใจกันในชุมชนที่ถูกกระทบ คุณสุรินทร์พิสุวรรณอดีตเลขาธิการ Asean ระบุว่าคนโรฮิงญาควรจะได้รับการยอมรับมิเช่นนั้นจะบานปลายกลายเป็นความรุนแรงระดับภูมิภาค
พยายามที่จะ เตือนว่าปัญหานี้อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ สร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้นทั้งภูมิภาคเพราะคน โรฮิงญาเนี่ย ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคนทั้งข้างในแปดแสนกว่าคนและข้างนอกอีก หกเจ็ด แสนคนเนี่ย ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือดูแล สนับสนุนสหประชาชาติใช้คำว่าเป็นกลุ่มชนที่ถูกกดขี่ข่มเหงมากที่สุดในโลกในขณะนี้เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่มีทางออกอื่น แน่นอนฮะ extremism radicalization มันเกิดขึ้นได้ ถ้ามันเกิดขึ้นได้เนี่ยประเทศอย่างมาเลเซียประเทศอย่างอินโดนีเซียจะถูกกระทบก่อนคนอื่น เพราะเขาเป็นประเทศที่มีประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามมาก และมันอาจจะมีผลกระทบถึงความปลอดภัย ความมั่นคงของช่องแคบมะละกา ปีหนึ่งมีเรือสินค้า ไปมาผ่านตรงนี้ เจ็ดหมื่น กว่าลำ สินค้าที่เป็น สินค้า energy สินค้าที่เป็นพลังงานของจีนของญี่ปุ่นของเกาหลีของเราหลายประเทศต้องผ่านตรงนี้มาจากตะวันออกกลาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ที่ที่ล่อแหลมมากๆอย่างน้อยๆไปลดความกดดันในหมู่คนเหล่านี้ว่าโลกยังแคร์ว่า
ในรัฐยะไข่ ค่ะ
Asean ยังแคร์กับเขาอยู่
ค่ะ
ยังไม่จำเป็นจะต้องไป ไปจับอาวุธ เพื่อที่จะต่อสู้แต่ว่า ความล่อแหลมมันมี
ค่ะ
คนถ้าหากว่าอยู่ในภาวะที่ไม่มีทางเลือก อยู่เฉยๆก็ถูกกดขี่รังแกถ้าต่อสู้อาจจะมีทางออกมีทางรอด ทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ของสหประชาชาติขณะนี้บอกว่าคนที่ออกมากับเรือ ขณะนี้กับในอดีตนี่ต่างกันในอดีตนี่จะเป็นผู้ชายหนุ่มฉกรรจ์ ออกทางเรือไปในทะเลอันดามันเพื่อที่ต้องการไปมาเลเซียต้องการไปอินโดต้องการไปออสเตรเลียในที่สุดแต่ขณะนี้มี family มีลูกเล็กเด็กแดงมีผู้หญิงด้วย สิ่งเหล่านี้มันจะนำไปสู่ความรุนแรงได้ถ้าเราไม่ระวังก็เตือนเข้าไป
ค่ะ
Kebebasan dan jaminan keselamatan.
ธิบดีของอินโดนีเซียในฐานะประธานกาชาดสากลยูซุฟคาล่าเดินทางเข้าไปดูสถานการณ์ที่รัฐยะไข่พร้อมกับตัวแทนองค์กรความร่วมมืออิสลามหรือ โอ ไอ ซี เพื่อประเมินสถานการณ์และมีตัวแทนสสจาก อินโดนีเซียเดินทาง
Ya, para korban memang butuh tempat tinggal, tetapi mereka lebih
เข้าไปด้วยนะคะเมื่อเดือน สิงหาคมปีที่แล้ว บทเรียนที่พม่าอาจจะต้องการเรียนรู้จากอินโดนีเซียก็คือการแก้ปัญหาความขัดแย้งกับอาเจที่ในที่สุดรัฐบาลอินโดนีเซียบรรลุข้อตกลงสันติภาพกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนได้ในปี
Bukan agama langsung komunal antara pihak.
สองพันห้า ยุติเหตุรุนแรงที่อาเจที่ยาวนานถึง สามสิบ ปีค่ะ
Terlebih di